ครับวันนี้ผมก็จะมาส่องดูเนื้อมวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับร้อยปีรุ่นนี้จะเป็น รุ่นเส้นด้ายนะครับรุ่นนี้เป็นขาวๆนะครับรุ่นนี้ เป็นออกขาวๆไม่รู้ว่าจะมีเนื้อมวลสารหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะมาส่องดูกันนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ เป็นพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เส้นด้ายนะครับสำหรับ องค์นี้นะครับ ก็จะมา ทำการส่องดูเนื้อมวลสารกันนะ ก็ใช้กล้องเหมือนเดิมนะครับ เออ ส่องดูเนื้อมวลสาร โอเคครับ องค์นี้ก็จะเห็นเป็นเนื้อสีขาวเลยนะครับ จะเห็นเป็นเนื้อสีขาวแล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นแกล่งขึ้นมาแล้วนะครับ องค์นี้ผมล้างนะครับผมล้างด้านหน้านะครับพูดตรงๆว่าผมล้าง นะครับองค์นี้ผมล้างก็เลยทำให้ ผิวด้านหน้าพระจะเรียบเลยทีนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นเนื้อมวลสารขึ้นมาอยู่นะครับสำหรับองค์นี้ เป็นร้อยปีนะครับร้อยปีแต่ว่า มีบัตรรับประกันพระแท้นะครับองค์นี้นะโดย โดยรับประกันโดยของเซียนพระท่าพระจันทร์นะน่าจะรับประกันมาจากท่าพระจันทร์มีบัตรรับประกันพระแท้นะครับสำหรับองค์นี้ เราก็จะมองเห็นนะครับ มวลสารของสมเด็จวัดระฆังก็จะมีมวลสารที่สำคัญนะครับหนึ่งก็คือผง พระสมเด็จวัดระฆังเก่านะครับเป็นหัวเชื้อนะครับจำนวนหนึ่งแล้วก็ ผงสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ ผมสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ผงสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเป็นหัวเชื้อเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ผงสมเด็จ พระปิลันนะครับก็คือจะเป็น ถ้าเป็นผงสมเด็จวัดระฆังกับบางขุนพรหมจะเป็นสีขาวนะครับ จะเป็น เราจะมองเห็นเป็นสีขาว แล้วก็ ถ้าเป็นผงสมเด็จวัดปิลันนะครับจะมองเห็นเป็นสีดำนะครับ เราจะสังเกตเห็นเป็นจุดสีดำก็คือเป็นผงของวัดปิลันนะครับ ส่วนดอกไม้นะครับเราจะมองเห็นเป็นสีแดงสีเหลืองสีน้ำตาลก็คือเกสร ดอกไม้แห้งเกสรดอกไม้ดอกไม้แห้งต่างๆแล้วก็มวลสารนะครับ มวลสารแล้วก็จะมองเห็นเป็นสีต่างๆได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนดอกไม้แห้งเราก็จะมองเห็นเป็นสี เป็นสีขาวอ่าเป็นสีเหลืองสีน้ำตาลนะครับ ส่วนจุดแดงก็อาจจะเป็นเศษ อ่าเศษ ก้อนขาวก้อนสีขาวๆแล้วก็จุดแดงๆก็อาจจะเป็นเศษเศษของ โบสถ์นะครับเศษของโบสถ์พระอุโบสถของวัดระฆังนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูครับ ในส่วนของ ชุดนี้นะครับการขยายออกมา
เราก็จะมองเห็นเป็นคราบแคลไซต์นะครับคราบเกาะตัวกันเป็นก้อนเนื้อแข็งขึ้นมาแล้วครับเป็นแคลไซต์ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าพระองค์นี้ อายุก็ราวๆเกือบห้าสิบปีแล้วนะอีกปีเดียวก็จะจัดเป็นพระเก่าแล้วครับอีกห้าสิบปีนะครับ แคลไซต์ก็จะเกิดเริ่มเกิดแคลไซต์ขึ้นแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเศษเส้นต่างๆนะครับเศษเส้นผมเส้นอะไรนะผมไม่มั่นใจนะอาจจะเป็น
เกสรดอกไม้นะครับ ตรงด้านเหลืองๆนะครับ เป็นเกสรดอกไม้เป็นก้อนอ่าก้อนของกรวด ของ ของพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ปูนเปลือกหอยนะครับ รุ่นนี้จะมีปูนเปลือกหอยและน้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับ รุ่นนี้นะจะเป็นน้ำมันประสาน บางช่างบางคนก็จะใช้ใส่น้ำมันตังอิ้วนะครับ แต่ของผมนี่ องค์นี้จะเป็นของผมเองจะเป็นวันณะขาวนะครับ เนื้อมวลสารก็ ไม่จัดเท่าไหร่นะครับอ่า เนื้อมวลสารก็ถือว่าเนื้อมวลสารไม่จัดเท่าไหร่นะครับ แต่มีเศษให้เราพอจะมองเห็นได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหลืองๆก็จะเป็นคราบคราบสีผึ้งนะครับ คราบสีผึ้งที่ซึมลงไปในองค์พระ แล้วก็จะมองเห็นเป็นเหลืองๆอยู่นะครับ เป็นคราบสีผึ้งนะครับ เป็นคราบสีผึ้งคราบอะไรซึ่งดูแล้วเหมือนเหมือนเก่าแล้วนะครับพระ พระองค์นี้ก็จะเหมือนกับพระเก่าขึ้นมานะนิดนึง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ มีนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำมีครบนะครับ มวลสารของสมเด็จวัดระฆังผงพุทธคุณนะครับ อ่าผงพุทธคุณของเกจิดังต่างๆ เม็ดดำก็อาจจะเป็นพระปิลันแล้วก็หรืออาจจะเป็น ผงถ่านก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับเม็ดดำตรงซอก ซอกไหล่ก็จะมีในส่วนของ ในส่วนของอ่าสีผึ้งที่เข้าไปเกาะอยู่เพราะว่าองค์นี้ผมล้างนะ ผมล้างผิวหน้านะครับ ก็เลยอาจจะ เห็นได้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ สีผึ้งผ่านการใช้งานนะครับ สมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับ องค์นี้นะครับ ก็ดูมวลสารนะครับก็ดูมวลสาร ก็ดูมวลสารครับ นี่จะด้านไหล่เราก็จะเห็นเม็ดแดงเม็ดเม็ดสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้จะเป็นคราบ คราบคล้ายๆกับคราบกรุนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นคล้ายๆกับคราบพวก ไม่ใช่แคลไซต์หรอกแต่ว่ามีอยู่นะครับ ความหนึบความ ความแข็งตัวของพื้นผิวเกิดแล้วนะครับ เกิดความแข็งตัวของพื้นผิวแล้วความแห้ง ความ จะเปลี่ยนสถานะนะครับ จาก ปูนธรรมดาเป็นแคลไซต์เนี่ยเริ่มมีนะครับ อ่าเริ่มมีความมันวาวขึ้นมาแล้วนะครับ โดยรอบองค์พระเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แต่ส่วนด้านล่างนี่เต็มเลยครับ มวลสารเยอะมาก โดยมากก็จะหนักไปทางเม็ดดำไม่ละเยอะนะครับ เพราะว่าจะเป็นรุ่นร้อยปี นะครับ เยอะมากเม็ดดำเม็ดสีน้ำตาลเนี่ยจะเยอะ อันนี้ในส่วนด้านหลังองค์พระเราก็จะมองเห็นมวลสารขึ้นมาเต็มเลยครับ
สารมวล
มวลสารที่ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ คราบผลึกแข็งตัวนะครับ ตรงด้านหลังนี่เราก็จะมองเห็น แล้วก็ตรงนี้ ตรงตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ อ่าตำแหน่งที่งัดงัดแบบขึ้นมาเราก็จะเห็นรอยงัดแบบอยู่นะครับ ตรงด้านนี้นะเราก็จะสังเกตเห็นรอยงัดแบบตรงนี้แหละครับเห็นนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็เราก็จะเห็นคล้ายๆกับเป็นรอยงัดอยู่แล้วก็จะมี คราบสีผึ้งอะไรลงไปติดอุดอยู่ด้านในด้านในอยู่นะครับ ตรงด้านนี้นะครับก็จะมีคราบสีผึ้งเข้าไปอุดอยู่ด้านในอยู่ นี่จะเป็นรอยงัดแบบตรงด้านหลังนะครับอ่านี่ก็จะเป็น พื้นผิวโดยทั่วไปนะครับอันนี้นะ ของสมเด็จวัดระฆังรุ่นร้อยปีนะครับ องค์นี้นั่นเอง ซึ่งผมก็บูชามาเก็บไว้นะครับองค์นี้ ก็เปิดมวลสารให้ดูกันครับองค์นี้ว่ามีมวลสารมากน้อยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาหลายๆองค์มาเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบมวลสารแล้วก็เปรียบเทียบดู ความแข็งความหนึบของสารขององค์พระนะครับ อ่าว่า องค์พระ เกิดแคลไซต์ขึ้นบ้างแล้วหรือยังครับอันนี้เริ่มนะครับแคลไซต์มีแล้วนะครับ อ่านี่ก็เป็นเม็ดเป็นอะไรก็ถือว่า โอเคอยู่ครับผมนี้ต้องขอขอบคุณสมาชิกนะครับ ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังอันนี้มีบัตรรับประกันด้วยนะครับตรงนี้ มีบัตรรับประกันด้วยนะครับนี่ก็จะมีบัตรรับประกันให้นะครับจาก ท่าพระจันทร์ ดอทคอม นะครับถ้าไม่ถ้าไม่มีบัตรเนี่ยผมว่าพระปลอมเลยนะเนี่ย ผมดูยังไงก็ เหมือนจะเป็นพระปลอมแต่จริงๆแท้นะครับแต่จริงๆก็ถือว่าแท้นะ เพราะว่าจุดตำหนิจุดอะไรก็ มีครบอยู่นะครับมีครบอยู่นะ มีบัตรรับประกันอีกด้วยนะครับ บัตรรับประกันพระแท้ นี่นะครับตรงด้านนี้ จะต้องเว้าเข้าไปนะครับอ่าแล้วเรามาดู นะครับตรงนี้เว้านะครับตรงนี้จะต้องเว้าเข้าไปนะครับ ตรง กรอบด้านล่างต้องเว้าเข้าไปนะครับอ่า กรอบด้านล่างเว้าเข้าไปนะครับ เรามาดูขอบนะครับ ผิวพรรณวันนะนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงด้านนี้ก็ถ้าถ้าปลอมนี่ก็จะยากนะครับนะ ไอ้เส้นขนอะไรเล็กๆอย่างนี้ครับก็จะแทบจะไม่มีเป็นเส้นเป็น อะไรอย่างนี้ครับตรงนี้นะครับถ้าปลอมจะไม่เป็นเศษแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเศษแบบที่จะเป็นขีดตรงนะครับ เป็นขีดตรงเป็นแท่งด้วยตรงนี้นะครับเห็นไหม จะเป็นเหมือนดอกไม้อาจจะเป็นสีเดียวกันกับ ดอกไม้ของร้อยแปดนะครับของร้อยแปด ก็จะมีเหลืองมีน้ำตาลมีส้มปนกันอยู่นะครับ ก็เกสรดอกไม้ดอกไม้แห้งตรงบริเวณนี้เราจะเห็นชัดเจนมาก นะครับตรงบริเวณนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข่าท่านนะครับอ่าแล้วก็ ช่วงล่างเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ในส่วนของพื้นผิวล่าง นี่ก็มาเปิดมวลสารให้ดูกันนะครับผม มวลสารต่างๆขององค์พระนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ติดตามชมคลิป เดี๋ยวเราค่อยไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะครับผม องค์นี้ก็ปล่อยอยู่นะครับประมาณปล่อยอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นแปดหมื่นเก้าแล้วองค์นี้นะครับ เป็นเส้นด้ายร้อยปีเส้นด้ายนะครับตรงนี้นะ เป็นร้อยปีเส้นด้ายนะครับ ถือว่าโอเคสวยอยู่ครับ แหล่งแคนไซต์ขึ้นแล้วครับ มีบัตรรับประกันครับ